โอ้ ตัวผู้ ออกตัวเลย อืม อืม นก อืม แต่ข้างซัดมาตัดมาเลยคือ นอนข้างทาง หนทางล่างเขาเนี่ยหนทางล่างเขาเราเขาไม่ได้ใส่แล้ว มันเลาะตำห้างเลยเนาะ จัดการ แสงเหนือแสงเหนือขับรถมาล่าสัตว์มาแสงเหนือ มานอนป่าไปน้อง ฟ้าแสงเหนือพี่น้องพูนฟ้า พอมันลงมาใกล้ๆห้องอ่ะ เหมือนวิญญาณอ่ะพี่น้อง เวลาเขานอนคนเดียวมีแสงเหนือมาเจมันจะเหมือนวิญญาณมาหาเราเนี่ย เออ ทางมันเพมันพังมาแล้วทางนั้นกันนี่ เขาบ่ใส่มาหลายฟ้าหลายปีแล้ว อึบ งามเลยงามเลย โอ้ แสงเหนือตรงนี้ก็มีแต่แสงเหนือ ช่วงนี้มีแสงเหนืออะไรมันจากมา ทางรถเก่าเขาบ่ใส่หรอก นึกนะ โอ้